ยอดเพชรวิชาหาได้ที่นี่
รู้ลึกรู้จริงอย่างแตกฉานมาที่นี่เลย มหาวิทยาลัยรังสิตสร้างสรรค์บัณฑิตที่สังคมยอมรับ
สวัสดีค่ะ รายการ U in U กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วเริ่มที่กิจกรรม Learn Plus Play กันดีกว่า งานนี้เราก็มีพิธีกรสาวพาไปชมงานกันด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้แพรอยู่ที่งาน Learn Plus Play Duck Fun Gift Fest 2007 ซึ่งจัดโดยคณะศิลปะและการออกแบบสาขาออกแบบผลิตภัณฑ์ค่ะ ภายในงานจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ค่ะนี่ก็คือสูติบัตรของเรานะคะ ในเล่มนี้เขาก็จะบอกถึงว่ามีอะไรมาโชว์ในงานบ้างค่ะ เดี๋ยวเราไปดู Art and Design Gallery กันค่ะ ค่ะ เมื่อกี้ก็เป็นการเปิดงานไปแล้วนะคะ โดยอาจารย์อำนวยวุฒิสารสลิน คณบดีของคณะศิลปะและการออกแบบค่ะ ตอนนี้แพรก็อยู่ใน Art and Design Gallery แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าผลงานของพี่ๆนั้นมีอะไรกันบ้าง ค่ะ ตอนนี้แพรก็อยู่กับพี่แอมเจ้าของผลงาน Mom and Child แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาถามพี่แอมกันดีกว่าค่ะ ว่าได้รับแรงบันดาลใจอะไรกันบ้าง สวัสดีค่ะพี่แอม
เป็นเก้าอี้ที่สานสัมพันธ์แม่กับลูกค่ะ ก็คือลูกจะเล่นตัวเล็ก แม่ก็จะเล่นตัวใหญ่ ก็คือสามารถถอดม้าออกมาให้เด็กเล่นแล้วมีช่องเก็บของสำหรับแต่งตัวม้า
ค่ะ และนี่ก็คือดาวเรืองค่ะ เป็นผลงานของพี่เขาอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากดอกดาวเรืองนั่นเองทำมาจากยางพาราเด้งดึงนิ่มๆอย่างนี้นี่ แล้วก็หมุนได้ด้วย น่ารักใช่ไหมล่ะคะ เดี๋ยวเราไปดูผลงานของพี่ๆคนอื่นกันดีกว่าค่ะ ค่ะเฟอร์นิเจอร์ขนาดใหญ่ที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ยก็คือ T-Space นะคะ เอาไว้ใช้เล่น ใช้นั่ง ใช้นอน ใช้อ่านหนังสือหรือว่าอะไรต่างๆที่เพื่อนๆสามารถใช้มันได้นะคะ ไว้ผ่อนคลายยามว่างเนี่ยค่ะ เอาไว้ให้น้องๆหนูๆนอนเล่นก็ได้นะ เดี๋ยวเราไปดูผลงานชิ้นอื่นกันดีกว่าค่ะ ไปเลย ชิ้นนี้ก็น่าสนใจนะคะ ว้าหมดเวลาของแพรแล้วล่ะค่ะ ยังไงเพื่อนๆก็กลับมาพบกับแพรได้นะคะ ในงานหน้า แต่ว่าจะเป็นงานอะไรนั้นต้องรอดูนะคะ วันนี้แพรก็ต้องลาไปก่อนแล้วล่ะค่ะ
Just give me the G's and we be clubbing, yeah. Clubbing, yeah. Y'all make we please and we be tugging now.
และนี่เลยกิจกรรม Final Casting VJ Workshop ของมหาวิทยาลัยรังสิต โครงการนี้เป็นการค้นหาเพื่อนๆหน้าใสเพื่อเข้าเป็น VJ ของสถานีโทรทัศน์ U Channel เราตามน้องบูมฟูจังไปดูบรรยากาศสนุกๆในงานกันดีกว่าค่ะ
To get the best girls in every nation.
สวัสดีค่ะ พบกับน้องบูมนะคะ ที่สตูดิโอ U Channel มหาวิทยาลัยรังสิตของเราค่ะ วันนี้วันที่ 20 นะคะ กันยายน 2550 เรามี Final Casting VJ Workshop Baby Face ค่ะ ของสตูดิโอ U Channel ของเรานะคะ ขณะนี้เขากำลังทำการ Casting VJ หน้าใหม่ของเรากันอยู่ค่ะ เอาเป็นว่าเราเข้าไปดูบรรยากาศสดๆ ข้างในห้องกันเลยนะคะ ค่ะ ตามเข้ามาเลยค่ะ
It we pimping as we riding. Girl, them a page me, want to rate me, chew me right up tune and drive them crazy. Well, I'm on a two born Jamaican, ready for
ค่ะ เรามาขอสัมภาษณ์นะคะ ชื่ออะไรกันบ้างคะ
ค่ะ ชื่อนุ่นค่ะ
คณะอะไรคะ
นิเทศอาทีค่ะ
ได้ casting ไปหรือยังคะ
ยังค่ะกำลังรอคิวต่อไปเลยใจ
รู้สึกตื่นเต้นค่ะ เตรียมสคริปต์มาดีหรือยังคะ
ดีแล้วค่ะ แต่ว่าคิดว่าเข้าไปมันต้องเป็นอะไรที่ exciting
We poking, got to smoking. Best thing for the recreation, to get the best girls in every nation. Some our girls we promoting and supporting, and them love how we floating, hear them shouting. First class ticket invitation, girl from New York, England and Jamaica.
cast ไปหรือยังคะ
แค่แล้วค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างตื่นเต้นมาก
โหแบบ บรรยากาศตรงนี้กับข้างในแบบคนละเรื่องเลยอะตรงนี้แบบว่าเราเต็มที่จริงๆแต่ข้างในตื่นเต้นมาก
We need them every day. Recognize it, we pimping as we riding. Girl, them a page me, want to rate me, chew me right up tune and drive them crazy. Well, I'm on a two born Jamaican, ready for the girl.
สำหรับทีเด็ดคงไม่มีนะคะ ก็เป็นว่าเอาความเป็นตัวเองกันละกันค่ะเอาร่าเริงแจ่มใสเนอะ
จริงๆก็ใช้หน้าตานะฮะว่าพูดเล่นครับจริงๆก็คือใช้สามารถที่เรามีอยู่คือแสดงมาให้หมดนะฮะครับเพื่อให้ถูกใจกรรมการนะฮะ
We gotta take it slow. So when you see the SP floating, don't provoke him, 'cause the girls were poking, got to smoking. Best thing for the recreation.
ขอให้ทำเต็มที่กันทุกคนนะคะ เพราะว่าเราก็ใช้ความสามารถทั้งหมดในการทำในจุดนี้ค่ะ
เราก็มาติดตามบรรยากาศสดๆภายในห้องกันเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสยามสมายรายการเพลงที่ทำให้เพื่อนๆยิ้มได้นะคะ แล้ววันนี้ก็เจอกับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสยามสมายนะคะ วันนี้เดียจะพาเพื่อนวันนี้เดียเราสาวสมองจะพาเพื่อนๆอีกแล้ว take 2ค่ะ take 3ผ่านชัวร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับแพรกับรายการสยามสมายรายการที่ทำให้เพื่อนๆยิ้มได้ วันนี้แพรขออาสามาเป็นแม่หมอ ดูนิสัยของเพื่อนๆจากการเขินกันนะคะ
สาว องค์แค่สามตาจะมอบพลังให้แก่ข้าองค์แค่สามตาจะมอบพลังให้แก่ข้ากิฟซ่ามาแล้วค่ะ กิฟมูนตัวแทนแห่งดวงจันทร์จะลงทันแกเอง
Guest of the Week ในสัปดาห์นี้ของเราจะเป็นใคร และเขามาทำอะไรให้เพื่อนๆได้ชมกันบ้าง ถ้าอยากรู้แล้วนะคะ ก็อย่ารออะไรอยู่เลยค่ะ ไปชมกันดีกว่าในช่วง Artist of the Week
เป็นยังไงกันบ้างคะกับบรรยากาศ Casting VJ Workshop ของเรานะคะ ค่ะสำหรับเพื่อนๆที่พลาดโอกาสดีๆแบบนี้ไป เรามีโอกาสแบบนี้ให้เพื่อนได้ออกมาแสดงความสามารถนะคะ ในปีหน้า แล้วเรายังมีโครงการดีๆให้เพื่อนๆได้ติดตามชมกันในครั้งต่อไปเรื่อยๆนะคะ และวันนี้ก็หมดเวลาของน้องบูมแล้วค่ะ น้องบูมต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ
So when you see the SP floating, don't provoke him, 'cause the girls were poking, got to smoking. Best thing for the recreation, to get the best girls in every nation. Some girls we promoting.
Sooner or later it's just gonna fall apart, 'cause his fans can't relate to his newfound art. He ain't doing what he did from the start, and that's putting in some feeling and thought.
แล้วก็มาต่อกันที่งานเพื่อสุขภาพอย่าง Health to Healthy ภายในงานก็มีการจัดนิทรรศการเพื่อนำเสนอโครงการดีๆมากมายอย่าง โครงการกินดีอยู่ดีแบบไม่มีjunk food หรือจะเป็นโครงการไว้มันอย่างเราเลิกเถอะที่มาชวนเพื่อนๆเลิกสูบบุหรี่กันค่ะ
Awkward with their things gone. You see yourself in the mirror and you feel safe 'cause it looks familiar, but you're afraid to open up your soul 'cause you don't really know who is the person that's deep within, 'cause you content with just being the name brand man. And you fail to see that it's trivial, insignificant, you addicted to material. I seen your kind before, you the type to think so.
ประมาณกี่ปีแล้วคะที่เริ่มสูบบุหรี่ขึ้นมา
ก็ประมาณ6 ปีแล้วครับ
6
ก็คือปากจมูก ครับผมก็คือ เมื่อเราสูดเข้าไปแล้วก็คือ ปากเราก็กรอกฟันแล้วก็จมูกก็คือเป็นการคล้ายๆแบบ หายใจแบบการสูบฉีดหายใจเข้าไปก็คือแบบการรับอากาศ
Sing on people are awkward with their things gone.
เป็นยังไงล่ะ กิจกรรมเลิศๆทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะ แต่วันนี้หมดเวลาของรายการ U in U แล้ว กลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
On the bridges you burnt along the way.
All that money that you got gon' be gone. Yeah, that gear that you rock gon' be gone. Yeah, the house up on the hill gon' be gone. The golden fronts on your grill gon' be gone. The ice on your wrist gon'
2, 3, 4, hit it!
ค้นหาตัวเองว่าเชี่ยวชาญด้านวิเคราะห์ หรือพร้อมเป็นผู้นำความคิด ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เปิดโอกาสให้นิสิตนักศึกษาและผู้สนใจเข้าร่วมแข่งขัน MMA and YRC 2007 Young Financial Star Competition ครั้งแรกที่คุณสามารถแข่งขันทั้ง MMA และ YRC โดยสมัครเพียงครั้งเดียว ชิงเงินรางวัลและทุนดูงานต่างประเทศร่วมล้านบาท ติดตามรายละเอียดและสมัครที่ www.tsi-thailand.org/mmaandyrc
มีหลายสิ่งที่อยากทำ อยากทำทุกสิ่งให้สำเร็จต้องเริ่มต้นที่ดูแลตัวเอง
ชีวิตที่ดีมีได้ทุกวันมอพาน้ำมันปลา ประกอบด้วยโอเมก้า 3 ได้แก่ EPA และ DHA
เปิดแล้วสหฟาร์มดนตรี แหล่งรวบรวมวงดนตรีมันๆ คั้นจากรั้วมหาวิทยาลัย เราเปิดโอกาสให้น้องๆเล่นกันสดๆ แบบนี้
เพื่อนๆนะคะอยากมี MV Present แบบพวกเรานะคะ ก็ส่ง demo มาที่
อยู่ข้างล่างนี้เลยนะครับ
หรือว่าจะเป็นที่ Studio U Channel ของมหาวิทยาลัยเพื่อนๆก็ได้นะครับ
ก็ต้องขอขอบคุณสหฟาร์มดนตรีครับ
โอกาสพวกเรานะครับ
ได้มาเล่นร้องเพลงแล้วก็มาถ่าย MV สนุกๆที่นี่นะครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย
ซาวฟาร์มดนตรีแหล่งรวบรวมวงดนตรีมันๆคั้นจากรั้วมหาวิทยาลัย ร่วมขันความมันโดยวันดูคอยูแบน Battle 2007 ทางลัดคนดนตรีที่ไม่ใช่ฝันอีกต่อไป
มหาลัย city .com เว็บไซต์ที่รวบรวมข่าวสารและเรื่องราวที่ชาวมหาลัยไม่ควรพลาด พิเศษกับคลิปภาพกิจกรรมมันๆ แบบ unseen ทั้งในและนอกรั้วมหาวิทยาลัย รวบรวมดาวเด่นวัยใสที่คุณเองก็สามารถเป็นได้ และอีกสาระความบันเทิงมากมายที่ชาวมหาลัยต้องการในมหาลัย city .com สนับสนุนโดย U Channel ทีวีมหาวิทยาลัย
Doing that thing you do, breaking my heart
วีเจเลยก็อยากจะขอเป็นณโอกาสนี้ขอบคุณค่ะ
สำหรับวันนี้เฟิร์สและสยามสมายต้องขอจบรายการไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ bye
กับรายการสยามสมายรายการที่ทำให้คุณนี่ยิ้มได้นะคะสำหรับวันนี้พบกับโบค่ะ จะทำหน้าที่เป็นแม่หมอทายใจเพื่อนๆกันนะคะว่า
Acting เนี่ยนะคะ มันเป็นอะไรที่อยู่ใน ขอบคุณค่ะ
พร้อมที่แบบว่าสนุกสนานได้อยู่ตลอดเวลาค่ะ
Smile Secret ค่ะ
The ข่าวขอบอก
ภาควิชาศิลปะการแสดงคณะนิเทศศาสตร์ จัดแสดงผลงานนาฏกรรมร่วมสมัยเรื่อง Dancing to Nirvana ระหว่างวันที่ 26-29 กันยายน และ 3-6 ตุลาคม 2550 วันละ 2 รอบได้แก่รอบบ่าย 2 และ 5 โมงเย็น ณ Black Box Theater มหาวิทยาลัยกรุงเทพวิทยาเขตรังสิต ใครเนี่ยที่สนใจก็ไปดูกันได้ครับ งานเจ๋งๆ แบบนี้อย่าพลาดเชียว ละครเวทีคณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เรื่องหมู่บ้านลันลา หันษาลาดิโอ ณ หอประชุมศรีบูรพาหอประชุมเล็ก มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ วันที่ 22 23 28 กันยายน รอบ 1 ทุ่ม และ 29 30 กันยายน รอบบ่าย 2 และ 1 ทุ่ม ซื้อบัตรได้ที่คณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชน ท่าพระจันทร์ บัตรราคา 160 บาททุกที่นั่ง สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 084 469 3228 ใครเนี่ยที่ชอบผลงานทางด้านละครเวทีเนี่ยก็ไปติดตามกันได้นะครับ
ขอบอกวันนี้มีกิจกรรมดีๆ จากทาง U Channel ร่วมกับ One to Call จัดโครงการ One to Call U Band Battle 2007 ค้นหาสุดยอดวงดนตรีนักศึกษา 10 วงดนตรี คัดเลือกโดย 10 Artist Producer และได้ออกอัลบั้มจริงใน 10 สัปดาห์กันเลย ช้าไม่ได้แล้ว วงไหนว่าเจ๋งส่ง demo มาเลยที่ U Channel Studio ในทุกมหาวิทยาลัย หรือติดต่อได้ที่ 087 800 6677 โอกาสนี้มีถึง 26 ตุลาคมนี้เท่านั้นนะครับ ทางลัดสู่เส้นทางดนตรีครั้งนี้พลาดไม่ได้แน่นอน
The ข่าวขอบอก